ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปรุงยา Speed กันนะครับ เดี๋ยวขอครับขวดก่อน ที่ปรุงยาอยู่ไหนอยู่นี่ อย่างแรกให้เอาขวดที่ใส่น้ำใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ใส่ Nether wart ลงไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่อ๋อลืมบอกไปนะครับ การปรุงยา Speed ก็จะมีส่วนส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ ก็ Nether wart น้ำตาล ถ้าอยากให้มีประสิทธิประสิทธิภาพและให้มี speed ที่เร็วขึ้น ให้ใส่ glowstone ถ้าให้ยืดเวลา หรือให้มันนานไปก็ให้เตรียม redstone มาด้วยนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลลงไป รอสักครู่นะครับ นี่ก็จะได้มาแล้วมาแล้วนะครับ ยา Speed สามนาที ทีนี้ก็จะลองเพิ่มประสิทธิภาพดูนะครับ ใส่ glowstone ลงไปนะครับ glowstone dust นะครับ นี่นะครับก็จะได้มาแล้วยา Speed ที่เพิ่มประสิทธิภาพแล้วแต่ว่าเวลาได้แค่หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ต่อไปก็เราจะมาเพิ่มเวลากันโดยการใส่ redstone ลงไปนะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะได้มาเป็นยา Speed แปดนาทีนะครับ นี่นะครับจะลองทดลองให้ดูนะครับ นี่ก็เร็วเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวลองอันนี้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสะไคร้ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ